กับคนพิเศษของเมย์ละกัน
เอ อคนนี้เห็นเมื่อกี้พี่เมย์บอกว่าน่าจะผ่านด่านเพื่อนๆแก๊งนี้แล้ว
ค่ะ ก็เราก็เห็นกันมาตั้งนานแล้วเนาะก็เป็นคนที่น่ารักค่ะ
อะไรที่ทำให้ผ่านด่านเพื่อนแก๊งนี้ได้คะพี่เป้ย
คือจริงๆก็อยากให้แบบว่าเหมือนกับคือใครก็ได้อะเมย์ ขอให้เป็นคนดีๆเป็นคนนิสัยดีดูแลเมย์ได้อย่างเงี้ยเราก็ happy อะค่ะ
พวกเราช่วยสกรีนยังไงบ้างครับ
จริงๆก็ไม่มีอะไรเลยพวกเราแบบว่า คือจริงๆเอาแล้วแต่เมย์มากกว่าถ้าเมย์แบบอยู่กับใครแล้วมีความสุขแล้วเขาคนนั้นแบบ สามารถไม่ทำให้เมย์เสียใจอะเราทั้งหมดทุกคนอะก็พร้อมที่จะยินดีไปกับเมย์อะค่ะ
ตอนพี่เมย์บอกว่าแบบเออมีแล้วนะยินดีด้วย
ก็ก่อนที่คำว่าจะมีแล้วนะต้องเอามาให้ดูก่อน <laughs> อย่าเพิ่งบอกว่ามีแล้วนะเอามาดูก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะก็พอได้รู้จักก็น่ารักค่ะเป็นคนที่เป็นกันเอง คุยกันแบบว่าแป๊บนึงได้เจอแป๊บนึงก็คุยกันถูกคอแล้วก็ โอเคค่ะ
อืม
เราไม่ได้พูดอะไรขนาดนั้นหรอกเราแค่มีความรู้สึกว่าทุกวันนี้เมย์มีความสุขและเมย์ happy อ่ะพวกเราก็โอเคแล้วเราไม่ได้แบบคาดหวังว่าจะต้องอะไรยังไง ไม่ไปกดดันอะไรด้วยปล่อยเป็นเรื่องแบบของเขาสองคนนะคะ
ค่ะ เอออ่ะมาที่เรื่องเราบ้างลูกสองแล้วเป็นยังไงบ้างจ๊ะหายเหนื่อยไหม
จ้า ไม่เหนื่อยมาก
หรือว่าเหนื่อยกว่าเดิม
เหนื่อยกว่าเดิมเหนื่อยมากวิ่งวุ่นเลยค่ะก็ต้องรับส่งคนโตใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ต้องกลับมาดูคนเล็กไหนจะต้องปั๊มนมทำนู่นทำนี่อีกมีงานนอกก็ค่อนข้างจะแบบว่าวันวันหนึ่งคือ24ชั่วโมงคือหมดเวลาไปเร็วมาก
เออ ค่ะ เออ อืม
คนเล็กยังเลี้ยงเองอยู่ไหมคะ
เลี้ยงเองอยู่ค่ะแต่ก็มีคนช่วยค่ะมีพี่เลี้ยงค่ะ
เออ ยังอืม
ไม่ธรรมดา
คนเลี้ยงก็คนเล็กก็ค่อนข้างหน้าเหมือนพ่อแต่นิสัยเป็นแม่
<chuckles>
<laughs> จะห้าวๆซนๆแก่นๆ
เออ
ขี้โวยวาย <laughs> เสียงดังค่ะ
เข้าที่เข้าทางยังคะสำหรับน้อง
ถามว่าเข้าที่เข้าทางหรือยังสำหรับเป้ยอ่ะคือ วัยแต่ละวัยแต่ละช่วงเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันพัฒนาการของเขาก็จะเติบโตไปเรื่อยๆเนาะคำว่าเข้าที่เนี่ยสำหรับเป้ยเนี่ยคงต้องโตนู่นไปเลยอ่ะถึงจะเข้าที่แต่ณตอนนี้ก็คือต้องดูแลไปตามวัยของเขาอะค่ะเปลี่ยนไปเรื่อย
อืม
น้องโปรดดูแลน้องไหมคะ
ดูแลน้องมาก
อืม
คือตอนแรกๆอ่ะเข้าใจว่าความห่างของระยะอายุเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาแต่กลับกลายว่าเป็นข้อดีสำหรับเป้ยเลยเพราะว่า6
อืม
ปีความห่างของเขาคือโปรดสามารถ take care ดูแลน้องได้เป็นอย่างดี
เออ
เป้ยก็แบบว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์แล้วแบบคืออย่างเป้ยเคยบอกหลายๆคนว่าเป้ยไม่ได้แบบว่าเอาโปรดมาแบบว่า เอ้ยโปรดต้องสอนน้องอย่างงู้นอย่างนี้นะทุกอย่างคือโปรดเขาเป็นเองโดย
อืม
เขาเห็น
อัตโนมัติซึ่ง happy ค่ะ
เขาเห็นเราเลี้ยงหรือยังไง
เขาเห็นเราทำ
คือโปรดเขานิสัยของเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะอบอุ่นอยู่แล้ว
อา
แล้วก็เหมือนอ่อนโยนอยู่แล้วอะค่ะเขาก็จะอ่อนโยนกับน้องดูแลน้องได
เออ อืม
ปลื้ม้ใจไหมคะแบบเห็นพี่โปรดแบบดีดูน้องดูแลน้องดี
สองคน
เป้ยว่าแม่ทุกคนปลื้มใจเนาะใครเห็นใครก็ต้องแบบปลื้มใจแล้วเป้ยว่าไม่ว่าจะเรื่องนี้เกิดกับครอบครัวไหนก็ต้องดีใจเป็นธรรมดาที่แบบพี่สามารถดูแลน้องได้
อืม
แล้วก็รักแล้วก็เป็นห่วงน้องตลอดเวลาถึงแม้ว่าช่วงไหนที่น้อง ไม่อยู่อย่างเงี้ยเขาอยู่กับเป้ยเขาก็จะถามถึงน้อง
อืม อืม
แล้วก็คิดถึงน้องว่าน้องจะต้อง ซื้ออะไรให้น้อง
เออ
น้องจะเป็นยังไงบ้างโทรไปหาน้องอะไรประมาณนี้ค่ะ
สองคนนี้ปิดอู่ยังคะพี่เป้ย
ปิดอูค่ะปิดอูค่ะ2 คนพอเหมาะสมกับเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ
พอแล้ว <laughs> อันนี้คือ
ค่าเทอมแพงค่ะ
ตอนนี้คือทำหมันหรือว่ายังไงใช้วิธียังไงคะพี่เป้ย
ก็ธรรมชาติค่ะธรรมชาติ
เออ
ก็คือไม่ได้อยากจะมีแล้ว
ค่ะ ก็คุยกันว่า2คนน่าจะเหมาะสมกว่ากำลังดีค่ะ
อืม อืมเห็นล่าสุดเหมือนให้น้องโปรดเล่นไลน์
จริงๆจริงๆเป็นไลน์ใน iPad เพราะว่ามีเนื่องจากเป้ยไปเกาหลีกับคุณป๊อปช่วงหนึ่งไปกัน2คนนะคะก็
อืม อืม ค่ะ
มีความรู้สึกว่า คือเป้ยไปไหนเป้ยไม่เคยไม่พาโปรดไปเลยปกติไปต่างประเทศจะมีน้องโปรดไปด้วยแต่คราวนี้ไม่ได้พาโปรดไปก็มอบหน้าที่ให้เขาว่าเขาจะต้องเป็นคน
อืม ค่ะ เออ
take care ดูแลน้อง
อืม
จะต้องบอกว่าน้องทานนมหรือเปล่า
อา
น้องกินอาหารไหมน้องเป็นยังไงบ้างคอยถ่ายรูปส่งอัปเดตให้เป้ย
เออ
เป้ยก็เลยโหลดไลน์ให้เขาใน iPad นะคะ
เออเออ
ก็เขาก็จะคอยส่งมาว่าน้องเป็นยังไงบ้างจริงๆมันไม่ใช่ไลน์ในมือถือเขายังไม่มีมือถือค่ะ
อ๋อ
คือ
อ่าฮะ
อันนี้คือทำ
เขาเล่นเป็นอย่างนี้ได้ไง
ก็สอนเป้ยสอนเพื่อการนี้โดยเฉพาะสอนเพื่อว่าเขาจะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างจะโตแล้วเป้ยก็อยากให้เขารู้จักแบบว่าดูแลน้อง
อืม อืม อืม
พ่อกับแม่ไม่อยู่โปรดจะต้องดูแลปาลินได้นะอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เออ แสดงว่าทำหน้าที่พี่ชายได้สมบูรณ์แบบมาก
ถือว่าดีเลยนะสำหรับเป้ยอ่ะ
อันนี้คือแบบเขามีเรียกร้องจะเล่นอีกหรืออะไรยังไงไหมคะ
อืมติดอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ไม่นะไม่นะเพราะว่าเวลาเขาเล่น iPad เนี่ยเป้ยก็จะจำกัดเวลาอยู่แล้วว่าจะต้องเล่นประมาณไหนเล่นเกมเล่นได้แต่ต้องภายใต้ควบคุมเราจะต้องดูด้วยว่าเป็นเกมแบบไหน
อา อืม
เวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่ได้ปล่อยปละให้เขาเล่นคนเดียวอะค่ะ
อืม
contact ในไลน์ก็มีแค่คุณพ่อกับคุณแม่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ยังไงนะคะ
contact ในไลน์ที่เขาเล่นก็มีแค่คุณพ่อ
คอนแท็กใน LINE
ถูกต้องค่ะเราจะไม่ add ไลน์ใครเพิ่มค่ะ
กลัวไหมเห็นว่ามีเพื่อนๆแซวว่าแบบว่าเดี๋ยวจะขอ LINE ID ไปจีบน้องโปรดอะไรเงี้ย
จริงๆคือก็ยังคือเราไม่ได้กังวลอะไรขนาดนั้นนะคะเพราะว่าเขาก็เราก็รู้ว่าเป็นการแบบว่าคอมเมนต์เล่นอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ เออ
คือแล้วก็อีกอย่างคือมันก็ไม่ใช่มือถือเพราะว่าเรายังไม่ได้อนุญาตซื้อมือถือให้ลูกอยู่แล้วในช่วงวัยนี้
อย่างเขาเล่น
ก็เป็นแค่ iPad
เขาติดโซเชียลหรือติดอะไรยังไงขนาดไหน
โซเชียลไม่นะไม่นะเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้แบบว่าชอบดูอะไรประมาณนี้อยู่แล้วอะ
ดูแค่วิดีโอ
อา
ค่ะ
แต่เราระวังเรื่องตรงนี้ไหมคะเพราะว่าอย่างที่ว่าโซ
โอเค
ระวังเป้ยจะคอยกำชับอย่างเป้ยกับคุณป๊อปไม่อยู่ใช่ไหมคะ
เชียลมัน
ค่ะ
ก็จะมีผู้ใหญ่ แม่สามีอย่างเงี้ยคุณน้าอะไรอย่างเงี้ยคอยอยู่แล้วเป้ยก็จะบอกว่าเล่นได้เวลาไหนเวลาไหนต้องทำอะไรอย่างเป้ยก็ดูในไลน์ก็ไม่มีอะไรเขาก็ส่งให้คุณพ่อส่งให้เป้ยเท่านั้นเองอะค่ะ
อืม เออ